สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับพี่ปานาอานะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆคลิปนี้มากับสายฝนนะครับเนาะมากับสายฝนนะครับพี่ๆฝนเพิ่งตกนะครับประมาณสัก สองสาม นาทีนะครับตกแรงมากเลยนะครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนาะอาจจะเบาลงนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดมีเสียงฝน เข้าไปรบกวนก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับพี่ๆเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับถ้าเกิดในบางจังหวะนะครับเสียงผมหายหรือแหบแห้งผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับเพราะว่า ไอ้ผมตอนนี้ผมเป็นหวัดอยู่เนาะก็ยังไม่หายดีนะครับพี่ๆก็เสียงมาบ้างไม่มาบ้างไม่ไม่ไม่มาบ้างนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ผมให้สามกับเจ็ดไปนะครับลาวสตาร์ผลที่ออก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า กับ หก แปด นะครับ มาให้เราก็ไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะผมอุตส่าห์เน้น สาม แปด เจ็ด แปด นะครับก็ออก หก แปด นะครับพี่ๆแต้มเดียวเองนะครับเนาะ อืมทางนั้นก็มาตัวเจาะนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับอุตส่าห์เดินดีมาหลายวันนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์เนาะ ส่วนลาวสตาร์ vip ให้ สอง กับ หกรูดสองผลที่ออก สอง เจ็ด หก เก้า สี่ นะครับในรอบนี้ สอง ไปอยู่หลักร้อยเนาะ ใครเอา หก ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ หก เจ็ด เจ็ด หก นะครับมาตัวเน้นตัวเจาะเนาะนะครับผมเนาะ เสียดายสามตัวนะครับพี่ๆเสียดายสามตัวเนาะ สามตัวผิดผิดแต้มเดียวเนาะผิดเลขแปดกับเลข เลขแปดกับเลขเจ็ดนะครับเนาะอืม นะครับ น่าเสียดายถ้าเกิดผมเน้นสอง เจ็ดนี้ไม่แน่นะครับอาจจะได้เฮสามตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆขอให้ ลาวสตาร์เนาะกลับมาเนาะเมื่อวานนี้หลุดนะครับวันนี้ขอให้มานะครับก็มีพี่ๆหลายท่านเนาะให้การติดตามรับชมผมก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจนะครับสำหรับ พี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยใครเข้ามาแล้วนะครับแอดขอฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ช่องผมจะเหมือนจะโดนปิดกั้นนะครับเนาะก็รบกวนพี่ๆสมาชิกกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เด่นนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขแปดนะครับวันนี้ สี่กับแปดสายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้านะครับ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า นะครับสามตัวผมให้ไปที่ แปดสี่ หนึ่ง นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับเนาะเสียงฝนก็เริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะถ้าเสียงฝนรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้มากับสายฝนนะครับผม ให้ห้ากับหนึ่งนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับสามตัวห้าหนึ่ง สี่นะครับอืมนะครับให้ตัวเด่นเหมือนกันอีกนะครับไม่เป็นไรเนาะ ลาวสตาร์อาจจะออก สี่หนึ่ง vip อาจจะออก หนึ่งสี่นะครับ เน้นห้ากับรูดหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็ห้าเจ็ด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆแล้วก็ลาวสตาร์ vip เนาะวันนี้ก็ขอให้ลาวสตาร์นั้นกลับมาเดินดีอีกครั้งนะครับเมื่อวานนี้หลุดเนาะหลังจากเดินดีมาหลายวันนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับที่ให้การติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้โชคดีนะครับผมกับสวัสดีครับ